เยจะตัง นูปไนหันติ เวรังเตสูปสัมมติ เวรของผู้ไม่จองเวร ย่อมระงับ มองโลกด้านดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ มองโลกด้านร้ายกลายกลับ ใจรับแต่เรื่องเคืองขุ่น เหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะ ประจำวันเสาร์นี้ตรงกับ วันพระใหญ่ แรม15ค่ำเดือน 4 เบื้องต้นก็ ขอเสนอพุทธภาษิตที่กล่าวเรื่องเวลา แล้วก็เรื่องของการ ทำความดี ด้วยความไม่ประมาท เรื่องของเวลาเรื่องของการทำความดีนั้น ต้องทำทุกวันนะ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดี ทุกคนปรารถนาจะ ได้ดี เพราะชีวิตมนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้ว อยู่ในโลกนี้ มีเวลาจำกัด เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้ไปร่วมงาน ฌาปนกิจศพที่วัดพิกุลทอง คุณหมอปรากรม พูดถึงประวัติของ คุณพี่ซึ่งเสียชีวิตคือคุณครูละไม้ วุฒิพงศ์ ก็ประวัติยาว เพราะท่านอายุ ผู้วายชนเนี่ยอายุตั้ง90กว่าปี ประวัติเลยยาวมาก พระคุณเจ้า ซึ่ง มีกิจธุระมีกิจนิมนต์ หลายรูปบางวัดก็ จำเป็นต้อง ลุก กลับมาก่อนที่จะเสร็จพิธีกรรมทางศาสนา เพราะประวัติยาว <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตของคนนั้นมีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆมากมาย แต่โดยมากนั้นเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเป็นประวัติที่นำมาเสนอกับสาธารณชน ล้วนแต่เป็นประวัติที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี หรือบางคนก็เป็นถึงปูชนียบุคคล ที่ควรเอาเยี่ยงอย่าง แม้แต่ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสาวก ก็มีประวัติที่น่าศึกษา น่าติดตาม ใกล้ก็มาใกล้ตัวเรา ระดับการปกครองทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยม และก็ <coughs> ฝ่ายคณะสงฆ์ฝ่ายบรรพชิต ก็ต้องมีการปกครองและก็ต้องมีประวัติของบุคคล ในการแต่งตั้งการทำหน้าที่ นี่ท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร วันก่อนท่านก็หาข้อมูลประวัติ เพื่อ เตรียมแต่งตั้งรับหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์ต่อไป นี่คือประวัติของแต่ละคนแต่ละท่านนั้น ถึงแม้จะแตกต่างกันแต่ทุกคนก็มีประวัติที่ดี ในการทำงานเพื่อสังคม เอาล่ะ เราท่านทั้งหลายก็ ทำวันนี้ให้ดี และวันข้างหน้าเราก็จะมีประวัติที่ดี ไม่จำเป็นว่าต้องรอให้เขาอ่านประวัติในวัน ฉากสุดท้ายของชีวิตคืองานศพ แต่ว่าตอนเรามีชีวิตอยู่ เราก็ภาคภูมิใจใน ประวัติชีวิตของเราว่า แต่ละวันแต่ละช่วงเวลานั้นเราได้ทำความดีได้สร้างกุศลไว้ ได้บริจาคทานได้สมาทานศีลได้เจริญภาวนาศึกษาฟังธรรม โดยเฉพาะท่านเปิดคลื่นวิทยุวันนี้ มาฟังรายการ จากทางสถานีวิทยุ 88.5 และ 102.0 จากทางเสียงของวัดลานแซะ เราก็จะได้ยินธรรมะโดยเฉพาะวันพระ ฟังธรรมะตลอดวัน เช้านี้ก็ เป็นธรรมะที่อาตมานำมาเสนอโดยเฉพาะเรื่องต่อจากพระไตรปิฎก ในศีลขันธวรรคทีฆนิกายสุตตันตปิฎก จากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่ามะม่วงของหมอชีวกโกมารภัจ ใกล้กรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ 1,250 รูป ครั้งนั้น พระราชามคธนามว่าอาชาติศัตรู ผู้เป็นบุตรแห่งนางเวเทหิ มีราชอมาตย์นั่งล้อม ประทับอยู่บนปราสาทในวันเพ็ญดิถีที่ 15 แห่งเดือน 12 อันเป็นเดือนดอกโกมุตบาน มีพระจันทร์เต็มดวง ท้าวเธอตรัสออกอุทานว่า ราตรีเดือนหายน่ารื่นรมจริง น่าชอบใจจริง น่าดูจริง น่าเบิกบานใจจริง เข้าลักษณะดีเนาะ เราจะไปหาสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดดี ที่จะทำให้เราผู้ไปหา ให้เกิดความเลื่อมใสได้ นะท่านก็คิด เพราะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมีครูมีอาจารย์หลายสำนักนะ มีครูมีอาจารย์หลายสำนักเช่นครูทั้งหก แต่ว่า ครูทั้งหกนั้น ท่าน พระราชาแห่งแคว้นมคธท่านก็ไม่ได้ปรารถนาจะไป เข้าหรือเข้าไปพบ ใครบ้างครูทั้งหก เช่นปุรณกัสสปะ ครูมัคคลิโกสาร อาชิตเกศคัมพลปกุทกัจจยนะ สัญชัยวิรัตบุตร นิครนนาถบุตรนี่เป็นเจ้าลัทธิใหญ่ในครั้งพุทธกาลที่มีชื่อเสียง เรียกว่าครูทั้งหกหรือว่าทั้งสำนัก พระพุทธเจ้าได้ตรัสธรรมเทศนาว่า ดูก่อนมหาราช ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเองสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ดำเนินไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้ว จำแนกธรรมออกสอนสัตว์ ตถาคตนั้น ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ กับทั้งเทวดา มารพรหม หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตาม ตถาคต แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ญาติโยมสาธุชนอาจจะ ได้ยินบทนี้แล้ว น่าจะ คุ้นเคยคุ้นชิน กับที่คำบอกว่า แสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลาง ประกาศพรหมจรรย์ทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ที่เราคุ้นเคยเพราะว่าเราได้ฟัง สวดมนต์แปลทุกๆเช้า ทางสถานีวิทยุ ก็นำมาเปิดทุกๆเช้า แล้วก็บางสำนัก ก็สวดมนต์แปลนี่มีความหมาย เราก็เข้าใจขึ้นใจเกิดสติปัญญาในการสวดจิตก็เป็นสมาธิ กหบดีหรือบุตรของกฤหบดี ผู้เกิดในตระกูลใดตระกูลหนึ่งในภายหลังก็ดี ย่อมได้สดับธรรมนั้น ครั้นเขาได้สดับแล้วเกิดศรัทธาในตถาคต เขาเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ย่อมพิจารณาเห็นว่าฆราวาสคับแคบ เป็นที่มาแห่งธุลี บรรพชาเป็นโอกาสว่างอันยิ่ง การที่คนอยู่ครองเรือน จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดดีแล้วนั้น ไม่ทำได้โดยง่าย ถ้ากระไร เราจะปรงผมและหนวด แล้วครองผ้ากาสายะ ออกจากเรือน บวชเป็นคนไม่มีเรือนเถิด โดยสมัยอื่นอีก เขาละกองสมบัติน้อยใหญ่ ละวงญาติน้อยใหญ่ ปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ ออกจากเรือน บวชเป็นคนไม่มีเรือน เขาผู้บวชแล้วอย่างนี้ ย่อมสำรวมในปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เป็นผู้ประกอบตนด้วยกายกรรมและวจีกรรมอันเป็นกุศล มีการเลี้ยงชีพบริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยศีล รักษาทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ เป็นคนสันโดษ ดูก่อนมหาราช ภิกษุที่ได้ชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นไฉน ดูก่อนมหาราช ภิกษุในศาสนานี้ ละปาณาติบาต งดขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และสัตราเสียแล้ว มีความละอายเอ็นดู หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย นี่คือ คำว่าวาง ท่อนไม้เนี่ยก็คือไม่ทำร้ายสัตว์ แต่สัตว์บางประเภทไม่ใช้ท่อนไม้ก็ไม่ฆ่านะ เช่นยุงแมลงเนี่ยใช้มือตบทีเดียวมันก็ตายแต่ว่า ผู้ที่มีศีลสมบูรณ์นั้นก็จะไม่เบียดเบียน หลายคนญาติโยมหลายคน คงจะนึกถึงสมัยก่อน ที่เราไม่เคยรู้เลยเรื่องของวัดวาอาราม หรือว่าการบวชเข้ามาแล้วอยู่ในวัดนั้น แม้แต่เรื่องของการฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆมดยุงเนี่ยบอกเป็นพระก็ทำไม่ได้ บางคนจึงกลัวการบวชกลัวการรักษาศีล บางคนบอกว่ามันทำยาก นะ นี่คือ <coughs> จุลศีลนะแค่จุลศีลเบื้องต้นก่อน เพราะว่าการงดเว้นนะ มันมีทั้งเรื่องเบาและเรื่องหนัก งดขาดจากการลักขโมย ตัดช่องย่องเบาตัด เรียกว่า ขโมยของนะงดเว้น งดขาดจากการฆ่าการจองจำการซุ่มทำร้ายการปล้นการกรรโชก อันนี้ก็เป็นศีลประการหนึ่งเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังทำพืชคามและภูตกามให้กำเริบ คืออะไรบ้าง คือพืชที่เกิดแต่ราก เกิดแต่ต้น เกิดแต่ผล เกิดแต่ยอด เกิดแต่เมล็ด ให้กำเริบ ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้ เธองดขาดจากการทำพืชคาม และภูตคามเห็นป่านนั้นให้กำเริบ แม้นี้ก็เป็นสิทธิ์ของเธอประการหนึ่ง คำว่าให้กำเริบคือทำให้มันเสียหาย ไม่ถัดไม่ตัดไม่ดึงไม่ถอนไม่ทำลายต้นไม้ แต่ว่า บางครั้งนี่จำเป็นนะท่านผู้ฟัง เช่นหญ้าที่มันงอกขึ้นบริเวณกุฏิ โบสถ์วิหารลานเจดีย์ เราก็จำเป็นต้องทำแต่เมื่อทำแล้วก็ ปลงอาบัติหรือแสดงอาบัติ นะเพราะ มันจำเป็นมันต้องรักษาสถานที่รักษาเสนาสนะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง ส่วนพระธุดงค์หรือพระภิกษุที่บำเพ็ญเพียรในป่าเนี่ย ท่านจะไม่เบียดเบียนแม้กระทั่งว่าต้นไม้ ศีลของท่านจึงบริสุทธิ์ในข้อนี้ อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังทำการบริโภคสะสม คือสะสมข้าวบ้าง สะสมน้ำดื่มบ้าง สะสมยานพาหนะ สะสมที่นอน สะสมเครื่องผัดถากของหอมและอามิสบ้าง ส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการสะสมเห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ทุกวันนี้ในลาภสักการะมันมีมาก แล้วก็เกิดได้ง่าย โดยเฉพาะวัดใหญ่ๆวัดในเมือง ญาติโยมก็นิยมไปถวายสังฆทานกัน พระท่านก็ ไม่รู้จะเอาไปแจกจ่ายที่ไหนนะเพราะว่าเพื่อนภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัดนี่ ก็มีของกันมีของใช้กันเหลือเฟือ จึงเกิดการสะสม ตอนแรกๆก็ <coughs> ถังสองถังถุงสองถุง <coughs> มากเข้ามากเข้าจนเต็มกุฏิล้นกุฏิ แล้วก็กลายเป็นความเคยชิน แต่ลืมมองไปว่ามัน เป็นเรื่องของการละเมิดศีล บางข้อ เนี่ยส่วนพระที่ท่านต้องการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ก็สละออกไป ได้มาแล้วก็เอาไปไว้ที่กองกลางหรือคลังพัสดุ หรือว่าจัดให้มีภิกษุทำหน้าที่ ความจริงในวินัยก็มีนะ ต้องจัดต้องทำนะแต่ละวัดแต่ละอาราม แต่ละสำนักนี่ควรจะมี ภิกษุยกเว้นแต่ว่าอยู่รูปเดียว ถ้ามีภิกษุมากหลายรูปก็ช่วยแบ่งเบาภาระทำหน้าที่ในส่วนนี้ด้วย คือรักษา คลังพัสดุภิกษุที่รักษาของสงฆ์เนี่ยก็นำไปเก็บไว้ที่นั่นได้แล้วถึงเวลาก็แจกจ่าย กันตามสมควรอย่างนั้นถือว่าไม่ละเมิดศีลในข้อนี้ อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังดูการเล่นอยู่ คือดูฟ้อนดูขับ ฟังประโคม ดูไม้ลอยฟังนิยาย ฟังเพลงปรบมือ ฟังตีฆ้อง ฟังตีระนาดดูหุ่นยนต์ ฟังเพลงขอทาน ฟังแคน ดูเล่นหน้าศพ ดูชนช้างแข่งม้า ชนกระบือชนโคชนแพะ ชนแกะ ชนไก่ ชนนกกระทา ดูรำไม้ รำมือชกมวย ดูเขารบกัน ดูเขาตรวจพล ดูเขาตั้งกระบวนทัพ ดูกองทัพที่จัดไว้ ภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการดูการฟังเห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง คือเรื่องที่ กล่าวมาหลายๆข้อเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ส่งเสริมให้เกิดการ ท้าพนัน หรือว่าเกิดกิเลส พระพุทธเจ้าเลยให้หลีกเลี่ยง บางเรื่องนี้มันก็หลีกเลี่ยงยากเช่นปัจจุบันเวลาไปงานศพ ก็จะมีมโนรามารำมาแสดงพระเราก็ต้องร่วมพิธีก็ต้อง ดูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนชนโคชนไก่นั้นน่าจะไม่มีนะ ไม่น่าจะไปบ่อนที่ไหน แถว ควนขนุนแถวป่าพยอมนี่ก็มีบ่อนอะไรบ่อนวัวชนตรงนั้น พระคงไม่ไปดู ส่วนดูกระบวนทัพ ดูการจัดกองทัพนี่ ที่ไม่ไปดูเพราะว่า พระถ้าเกิดว่าไปยุ่งเกี่ยวกับกองทัพหรือการเมือง ก็จะทำให้ประชาชนนั้น คลายความศรัทธาเลื่อมใส ก็ยังมี การติดทางโลกอยู่เลยไม่สิ้นกิเลส หรือว่าตอนนี้เนี่ย เขามีการ <coughs> เลือกตั้งใช่ไหม เลือกตั้ง นายกเทศมนตรี เทศบาล สมาชิกสภา หรือว่าสท.ต่างๆถ้าเราไปเข้าพรรคเข้าพวก เนี่ย ก็จะทำให้ศาสนาสั่นคลอนได้ ควรวางตัวเป็นกลาง แม้ว่าเราจะสนิทสนมกับญาติโยมบางกลุ่มบางคน ก็เชียร์ได้ให้กำลังใจได้ แต่ว่า ไปตามเกินกว่านั้นไม่ได้ <laughs> เช่นไปเป็นหัวคะแนนนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องวางตัวเป็นกลาง ทุกอย่างนะนี่ก็เป็นศีลประการหนึ่งเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกเขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังเล่นการพนัน หรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทอยู่ คือเล่นหมากรุก แถวละ8 ตาบ้าง 10 ตาบ้าง เล่นหมากเก็บ เล่นชิงนาง หมากไหว โยนห่วงไม้ เล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆ ทอดลูกบาศก์ <coughs> เป่าใบไม้ เล่นไถ่น้อยๆ เล่นหกเขมร เล่นไม้กังหัน เล่นตวงทราย เล่นรถน้อย ธนูน้อย เล่นเขียนทายกัน เล่นทายใจ เล่นล้อคนพิการบ้าง ส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการพนัน หรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง แสดงว่าเรื่องของการเล่นการทอยนี่มันมีมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าแล้วนะ อาตมานี่เกิดทันสมัยเด็กๆนี่ เล่นทอยมันเราว่าทอยวัวกรอกทอยเร่า เอาไม้ไผ่มาผ่าซีก แล้วก็วาง นำ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยภาษากลางภาษาใต้ว่า เม็ดวัวกรอก <coughs> มาวางแล้วก็ทอยกัน นี่ทอยพานทอยร่าวมั่ง ทอยลุ่มมั่ง นี่เล่นแบบเนี้ย ถ้าเป็นพระเราเล่นไม่ได้ปัจจุบันเด็กปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเล่นแล้ว ไม่ค่อยเห็นเล่นนะอาจจะเล่นไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ไปเล่นเกมโทรศัพท์มือถือ นะเล่นอย่างนั้นไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบการนอนบนที่นอนสูงใหญ่ นอนบนเตียงที่มีเท้าสูงเกินประมาณ บนเตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้าย บนผ้าโกเชาขนยาว บนเครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยลายเย็บ เครื่องลาดขนแกะสีขาว เครื่องลาดขนแกะมีสันฐานดังพวงดอกไม้ เครื่องลาดมีนุ่นภายใน เครื่องลาดวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้าย เครื่องลาดมีขนขึ้นข้างบน เครื่องลาดมีชายครุย เครื่องลาดทอ ทำด้วยทองเงินแก้มไหม เครื่องลาดขนแกะใหญ่พอนางฟ้อนได้16 คน เครื่องลาดบนหลังช้างบนหลังม้าบนรถ เครื่องลาดที่ทำด้วยหนังชินะ ทำด้วยหนังชะมด เครื่องลาดมีเพดานแดง มีหมอนข้างแดง มีส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการนอนบนที่นอนสูงใหญ่เห็นผ่านนั้นแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง หนังชะมดเครื่องลาดที่ทำกับนั่งหมุดซั่งก็ไม่ได้แต่นู้น <laughs> นั่งหมุดซั่งนั่งที่ทำเป็นสัตว์ร้าย ก็ฟังดูมันก็ใช่จริงๆมันไม่เหมาะกับพระ ทำเป็นรูปสัตว์ร้ายให้น่ากลัวเนี่ย มันก็ไม่เหมาะกับความเป็นนักบวชผู้เจริญจิตเมตตา อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกเขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบการประดับประดาตกแต่งร่างกายเห็นปานนี้อยู่ คือการอบตัว การเคล้นตัว การอาบสำอาง การนวดเนื้อ การส่องดูเงา การหยอดตาให้มีแววคมขำ การใช้ดอกไม้ การทาของหอม การผัดหน้า การทาปาก การผูกเครื่องประดับที่ข้อมือ การผูกเครื่องประดับที่กลางกระหม่อม การถือไม้ถือ การห้อยแขวนกล่องอันวิจิตร การคาดดาบ การคาดพระขรรค์ การใช้ร่มและรองเท้าอันวิจิตร การใส่กรอบหน้า การปักปิ่น การใช้พัดสวยงาม การใช้ผ้าขาวชายเฟื้อย ส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการประดับประดาตกแต่งร่างกายเห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบเดรัจฉานกถาอยู่ คือคุยกันถึงเรื่องพระราชาบ้าง เรื่องโจรบ้าง เรื่องอมาตย์ เรื่องกองทัพ เรื่องของน่ากลัว เรื่องการรบพุ่ง เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องผ้า เรื่องที่นอน เรื่องดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องยานพาหนะ เรื่องบ้านจังหวัดเมืองหลวงเมืองนอก เรื่องหญิงเรื่องชาย เรื่องคนกล้า เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องที่คนตายไปแล้ว เรื่องต่างๆ เรื่องโลก เรื่องสมุทร เรื่องความฉิบหายและเจริญบ้าง ภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากเรื่องเหล่านั้น ท่านผู้ฟังฟังแล้วอาจจะ ตกใจนะ แม้แต่พระคุณเจ้าที่บวชใหม่ไม่เคยได้ยิน ฟังแล้วน่าจะ คิดว่าทำได้ยากใช่ไหม ไม่พูดเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าไม่พูดเรื่อง ทางโลกเลย แต่ปัจจุบันทุกวันนี้ พระเราก็ไปยุ่งเรื่องทางโลกมาก เช่นพระที่มีชื่อเสียงบางรูปท่านก็ไป มีบทบาททางสังคมอยู่มากเหมือนกัน อย่าเอ่ยชื่อเลยว่าท่านไหนบ้างนะเพราะมีมากรูปที่เป็นพระเด่นพระโด่งพระดัง เป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงหลายรูป บางท่านก็เป็นถึง ชั้นราชาคณะแล้ว นี่แต่ถ้าเคร่งครัดจริงๆเอาจริงๆนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่พระเรานี่ แสดงว่าต้องมุ่งแต่เรื่องของ การปฏิบัติทางจิตเป็นส่วนใหญ่ เรื่องที่เกี่ยวข้องทางนอกนั้น เกี่ยวข้องน้อยที่สุดเลยนะแทบจะไม่ยุ่งเลย จึง ถ้าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นี่ดีที่วันนี้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ได้ยินได้ฟังก็ คิดว่าที่ผ่านมาแล้วไม่เป็นไร ตั้งใจใหม่เอาใหม่ หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยความเผลอความเคยชิน ก็พยายามพูด ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะเรื่องที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เรื่อง <coughs> อะไรบ้างย้อนอีกทีนะ เช่นเรื่องของการเมืองเรื่องของการต่อสู้การรบเรื่องของการค้าขาย เรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวอะไร <laughs> ครอบคลุมหมดนะ ทางโลกเนี่ย ถ้าดีก็คือมุ่งของทางธรรม อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะ ที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังกล่าวถ้อยคำแก่งแย่ง คือแก่งแย้งกันว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมนี้ ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติถูก ถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ ถ้อยคำของท่านไม่เป็นประโยชน์ คำควรพูดก่อนท่านมาพูดทีหลัง คำควรพูดทีหลังท่านมาพูดก่อน ข้อที่ท่านเคยเชี่ยวชาญ เปลี่ยนแปลงไปเสียแล้วข้าพเจ้ายกคำพูดของท่านได้แล้ว ท่านถูกข้าพเจ้าข่มแล้ว ท่านจงถอนคำพูดของท่านเสีย หรือถ้าท่านสามารถ ก็จงค้านมาเถิด ส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการกล่าวคำแก่งแย่งแก่งแย้งเห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เมื่อสักครู่อาตมาบอกว่า ท่านจงถอนคำพูดนี่ ท่านผู้ฟังก็อาจจะเห็นชัดว่าที่ไหนที่เราเห็นก็สั่งให้ถอนคำพูดมากที่สุด ถ้าดูการอภิปรายในสภา <laughs> ความจริงก็บอกว่าไม่พระไปเกี่ยวข้องได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสาร โดยที่ปิดหูปิดตาไม่ได้แล้ว บางทีข้อมูลข่าวสารมันมาให้เราเห็นเอง นะเวลาเขาโต้เถียงกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านในสภา ก็มีการพาดพิงโจมตีกัน กล่าวใส่ร้ายป้ายสีกันต่างๆนานา บางทีก็พูดคำหยาบบ้างอีกฝ่ายก็บอกว่า ท่านประธานที่เคารพ ขอให้ผู้กำลังอภิปรายนั้นถอนคำพูดเมื่อสักครู่ นี่ให้ถอนคำพูด เรื่องนี้นี่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุที่มีศีลเนี่ย จะไม่ ข่มเหงผู้อื่นด้วยความรู้ หรือว่าไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็ไม่พาดพิงคนอื่น เช่นไปบอกว่าให้เขาถอนคำพูดอย่างนี้ ก็จะไม่มีนะก็จะไม่ทำนี่เป็นศีลประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบการรับเป็นทูต รับใช้ไปในที่นั้นๆอยู่ คือรับใช้พระราชา รับใช้อำมาตย์ รับใช้กษัตริย์พราหมณ์ คฤหบดี รับใช้เด็กบ้างรับใช้ผู้ใหญ่บ้างว่าท่านจงไปที่นี่ ท่านจงไปที่โน่น ท่านจงนำสิ่งนี้ไป ท่านจงนำสิ่งนี้มา ส่วนภิกษุในศาสนานี้ เธองดขาดจากการรับเป็นทูตรับใช้เห็นปานนั้นเสีย แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะ เอาละวันนี้ก็ มาถึงช่วงท้าย ของการบรรยาย เทศนาประยุสานี ที่สุดแห่งการบรรยายธรรมในวันนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะพุทธานุภาวินะ เดชานุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงปกปักรักษาคุ้มเกล้าเกศาของท่านทั้งหลาย ให้ประสบด้วย จตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธรสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ตัดละเสียซึ่งกองกิเลสน้อยใหญ่ มีความเจริญงอกงามบริบูรณ์ ในบวรพุทธศาสนา ได้รับธรรมรส คือสุขอัน ได้แก่ภาวะของพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร